นี่มันอะไรกัน ทำไมกลายเป็นแบบนี้ไปแล้วล่ะ ไม่จริง ไม่ ไม่ ความจริงในชีวิตบางอย่างก็ยากต่อการที่จะเข้าใจมัน ยิ่งเป็นความจริงที่โหดร้ายทารุณขนาดนี้ มันเกินกว่าที่เด็กอายุเพียง สิบแปด ปีจะรับไหวไปซะแล้ว เอลิกลอส เทพอสูรสงคราม หนึ่งในสี่จตุรอาชาแห่งวันสิ้นโลก มีเพียงมันเท่านั้นที่สามารถสังหารผู้อื่นได้อย่างน่าสังเวช พร้อมกับสร้างบาดแผลที่เรียบเนียนหมดจดได้ในเวลาเดียวกันแบบนี้ ส่วนเหตุผลนั่นเหรอ ข้าก็มิอาจบอกเจ้าได้จริงๆลูส อธิการปีศาจแบบมันไม่ได้มีเหตุผลอะไรในการฆ่าหรอกนะ ประสบการณ์ของคาอินทำให้เขาประเมินภาพจุดเกิดเหตุและคาดเดาฆาตกรผู้ก่อเหตุได้อย่างไม่ยากเย็นอะไร ปัญหาคือทำไมกันล่ะ ครอบครัวนี้ไปทำอะไร ให้ปีศาจผู้สูงศักดิ์ขนาดนั้นขุ่นข้องหมองใจ จนก่อเหตุอุกฉกรรจ์สะเทือนขวัญขนาดนี้ เรากับพวกเขาแค้นเคืองกันมาข้ามภพข้ามชาติ ไม่สำคัญแล้วล่ะ ว่าเหตุผลมันคืออะไร พ่อแม่ไปเกี่ยวข้องอะไรกับพวกปีศาจ แต่ฉันขอสาบานต่อวิญญาณของท่านทั้งสอง ฉันจะตามหาตัวมันให้เจอ และไม่มีทางปล่อยให้พวกมันได้มีโอกาสตายอย่างสบายๆแน่ๆ แววตาก่อนตายของพวกมัน เสียงกรีดร้องขอชีวิตของพวกมันต้องทรมานกว่าที่พ่อแม่ต้องเจอมาแน่นอน หลับให้สบายนะครับ ไม่ต้องห่วงผม ผมดูแลตัวเองได้ครับ เสียงกัดฟันของลูสส่งเสียงดังก้องไปทั้งห้องโถง แม้จะมีน้ำตาไหลออกมา แม้ความโกรธแค้นจะสุมแน่นอยู่เต็มอก แต่มุมปากของลูสกลับปรากฏรอยยิ้มที่อบอุ่น เขาคุกเข่าอยู่ข้างโต๊ะรับแขก พร้อมกับเอื้อมมือไปปิดตาของพ่อกับแม่ เพื่อส่งยิ้มบอกลาเป็นครั้งสุดท้าย ราวกับไม่อยากให้ท่านทั้งสองต้องมาเป็นห่วงตัวเขา จนไม่สามารถไปสู่ดินแดนอันสงบ ภายใต้อ้อมกอดของพระผู้เป็นเจ้า รีบหนีเร็ว พวกมันกำลังมาแล้ว ข้าได้กลิ่นที่ข้าคุ้นเคย มันเป็นกลิ่นไอสุดเข้มข้นของปีศาจศักดินาสูง ไม่ผิดแน่นอน ต้องเป็นเจ้าเอลิกอสเทพอสูรสงครามแน่ๆ คาอินออกเสียงเตือนคู่หูของเขา ให้รีบออกจากที่ตรงนี้ก่อน เพราะสิ่งที่กำลังเดินทางมาเยือนพวกเขา มันมาเพื่อมอบความตายให้แน่ๆ ไม่ ฉันอยู่ที่นี่ อยู่เพื่อฆ่ามัน ฉันจะล้างแค้นให้พ่อกับแม่ให้ได้ เอ๊ะ แล้วโรเบิร์ตล่ะ โรเบิร์ตหายไปไหนแล้ว เสียงระเบิดและแรงสั่นสะเทือนดังมาจากบริเวณหน้าบ้าน ตามมาด้วยเสียงกรีดร้องอย่างทรมานของโรเบิร์ต อ้อ นี่มันอะไร พวกแกเป็นใครกันน่ะ ลูสไม่สามารถถอนทนต่อสิ่งที่เกิดขึ้นได้อีกแล้ว แรงแค้นของเขามันเกินกว่าความกลัวไปมากโขแล้ว เขาลุกขึ้นจากพื้นและพุ่งตัวฝ่ากองชิ้นส่วนของศพและพื้นที่ท่วมไปด้วยเลือด แต่ทันทีที่พ้นประตูบ้านออกมา สิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ตรงหน้าเขา มันคือภาพของโรเบิร์ต ที่ตะเกียกตะกายอยู่บนกองเลือด ในสภาพที่พยายามหนีเอาชีวิตรอด โดยไร้แขนขาซ้าย คุณหนูรีบหนีไปครับ ทหารพวกนี้มันจะฆ่าพวกเรา ทันทีที่โรเบิร์ตเห็นลูสออกมาจากบ้าน เขาก็รีบตะโกนบอกผู้เป็นนาย เหตุที่โรเบิร์ตใช้คำว่าทหาร ไม่ใช่ปีศาจ เพราะมีเพียงผู้ครอบครองพลังของปีศาจด้วยกันเท่านั้น จึงจะมองเห็น แม้ตัวของมันจะใหญ่ยักษ์ สีดำทะมึน และยืนตระหง่านอยู่ตรงหน้าของเขาแล้ว ช่างเป็นหมาที่ซื่อสัตย์เสียจริงนะ อย่านะ อย่าทำอะไรโรเบิร์ตนะไอ้ปีศาจ ฉันจะเป็นคนจัดการพวกแกเอง ลูสตะโกนห้าม เขาไม่พร้อมที่จะสูญเสียใครไปอีกแล้ว เสียงระเบิดดังขึ้นอีกครั้ง ทันทีที่ชายกำยำคนนั้นกระดิกนิ้ว พร้อมกับร่างของโรเบิร์ต ที่กระจุยกระจายไปจนไม่เหลือแม้แต่ความเป็นร่างกายของมนุษย์ หลงเหลือไว้เพียงเศษชิ้นส่วนที่ไม่สามารถระบุได้เลยว่าชิ้นไหนคืออวัยวะใดกันแน่ โรเบิร์ต พวกแกนี่มันสารเลวจริงๆ พวกฉันไปทำอะไรให้พวกแกกันแน่ ทำไมกัน พวกแกมาทำแบบนี้ทำไมกัน ลูสกำหมัดแน่นจนฝ่ามือแทบทะลุลงไป ยกมือขึ้นปาดน้ำตา ตอนนี้เขาพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อแก้แค้นให้กับครอบครัวแล้ว แม้ว่าภายในใจของเขาเองจะไม่เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นเลยแม้แต่น้อย คาอิน ฉันไม่เห็นว่าปีศาจตัวนั้นจะลงมือทำอะไรเลย ทำไมจู่ๆร่างกายของโรเบิร์ตก็ระเบิดได้ล่ะ ลูสพยายามทำความเข้าใจถึงวิธีการใช้งานปีศาจ เพราะปีศาจส่วนใหญ่อยู่ภายใต้บัญญัติของซาตานไง มันคือสนธิสัญญาของทั้งปีศาจและเทวทูต กฎคือไม่สามารถใช้พลังใดๆ แทรกแซงดินแดนของมนุษย์ ทำได้เพียงมอบพลังให้กับมนุษย์ที่เป็นตัวแทน จะมีพลังมากหรือน้อยเพียงใด ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของผู้ครอบครองพลังเท่านั้น เจ้ากรามลำบึก แทบจะใช้พลังของเจ้าเอลิกรอสได้อย่างสมบูรณ์เลยล่ะ อย่าดูถูกพวกมันเชียว เจ้ายังห่างไกลจากพวกมันโขเลย ทางที่ดีรีบหนีก่อนจะดีกว่า คาอินพยายามอธิบาย ให้ลูสเข้าใจในระดับของตัวเอง ณ วันนี้ การหนีไปให้ไวที่สุดน่าจะเป็นทางเลือกเดียวในตอนนี้ เพราะแทบมองไม่เห็นเลยว่า เด็กน้อยอย่างลูสจะเอาอะไรไปสู้กับเทพอสูรสงคราม ที่เพิ่งแสดงพลังให้เห็นไปต่อหน้าต่อตา แกคือทายาทของตระกูลโปเดเรต ผู้ครอบครองปีศาจลำดับที่ห้าสิบสาม อธิการปีศาจคาอินใช่ไหม แกคงได้เห็นสภาพในบ้านของแกไปแล้ว ถ้าอยากตายยังไม่ทรมาน ก็จงส่งแหวนแห่งพันธสัญญาบนนิ้วของแกมาให้ฉัน ไม่งั้นแกจะได้รับรู้ว่าเสียงโหยหวนก่อนตายของพ่อแม่แก มันเป็นยังไง แกคิดว่าฉันจะกลัวแกจนยอมตายเลยเหรอ สิ่งที่แกทำกับพ่อแม่และโรเบิร์ต ฉันสาบานเลยว่าแกจะต้องได้รับการตอบแทนอย่างสาสม และทรมานไม่ต่างจากพวกเขาเลย ลูสตะคอกเสียงด้วยความโกรธแค้น ทั้งๆที่ในหัวของเขาเอง ตอนนี้ไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าจะสู้กับชายที่มีร่างกายใหญ่โตกว่าเขาสามเท่า ที่เบื้องหน้านี้ได้อย่างไร ในเสี้ยววินาทีนั้นเอง ชายกำยำก็กระดิกนิ้วอีกครั้ง เกิดการระเบิดขึ้นบนพื้น ห่างจากลูสไปเพียงหลาเดียว เขากระเด็นไปข้างหลัง จนเกือบกระแทกเข้ากับประตูบ้าน หูของเขาดับไปแล้วเรียบร้อย มีเพียงเสียงวีวีดังก้องอยู่ภายในหู ฝุ่นควันจากการระเบิดเมื่อสักครู่ ฟุ้งกระจายไปทั่วบริเวณ จนไม่สามารถมองเห็นอะไรในบริเวณโดยรอบได้เลย มีใครบางคนพุ่งตัวเข้ามากอดเขา แล้วกระโจนหนีออกจากกลุ่มควันของการระเบิดนั้น ลูสมองไม่เห็นหน้าของผู้ช่วยเหลือ ไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าเป็นการช่วย หรือเป็นการลักพาตัวกันแน่ เขารู้เพียงว่าคนผู้นี้วิ่งเร็วสุดๆเลย ทั้งๆที่กำลังอุ้มตัวเขาอยู่ด้วยแท้ๆ ทันทีที่เริ่มรู้สึกตัว ลูสเริ่มดิ้น เพื่อสะบัดตัวออกจากอ้อมกอดนั้น แต่ร่างกายมันยังคงต่อต้านคำสั่งของเขา โดยการสั่นอย่างไม่ยอมหยุด เฮ้ย ใครกันเนี่ย แล้วนายจะพาฉันไปไหน ลูสตะโกนถาม นายไม่ได้มีทางเลือกมากมายนักหรอก ถ้ายังไม่อยากตายอ่ะ ก็ช่วยอยู่นิ่งๆด้วยเถอะ มันเป็นเสียงของผู้ชายที่ดูขี้เล่นเหลือเกิน เหมือนเขาคนนี้จะไม่ได้เกรงกลัวพลังของเทพอสูรสงครามเลย ไม่เจอกันนานเลยนี่เวลฟอร์ ครั้งก่อนที่เจอกัน คือตอนที่นายทิ้งมนุษย์ให้โดนจับในคาสิโนหรือเปล่านะ คาอินพูดอย่างสนิทสนม ราวกับรู้จักกันมานานกับปีศาจตนนี้